สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็พบพ้อยายนิวก็แล้วพี่น้อง ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตพี่น้อง พระเอกกับนางเอกบอสแพรวบอสซัน เปิดแล้วเด้อ ละครเพลงแรงงานแรงใจพี่น้อง สนุกสนานแท้ๆ พี่น้องจ๋า หมู่เจ้าอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วกลุ่มปิดเด้อ เข้าไปที่เพจซันวงศธร FC พี่น้องจ๋า แฟนคลับแฟนเพลงก็เข้ามาคอมเมนต์ กดไลค์กดแชร์รัวๆ พี่น้อง ทักเข้าไปแล้วก็เพิ่นก็สิส่งสลิงให้โอนเงิน 149 บาท แล้วก็ส่งสลิปคืนไปเด้อพี่น้องจ๋า ง่ายๆ สมัยแต่กี้ยายนิวเฮ็ดบ่เป็น เดี๋ยวนี้ยายนิวก็เฮ็ดเป็นแล้วพี่น้องจ๋า กำลังเว้าอยู่ดีๆ น้องนาริตาแม่ย่างเอาไอติมมาให้พี่ซันกินพี่น้อง น่าฮักคักพี่น้องจ๋า น่ารัก เห็นแล้วอบอุ่นมากค่ะพี่น้อง เป็นตาฮักคัก น่ารักที่สุดเลยน้องนาริตากับพระเอกซันพี่น้อง แฟนคลับแฟนเพลงก็เข้ามาคอมเมนต์ส่งหัวใจให้รัวๆ ชื่นใจจังเลย ครอบครัวอบอุ่นน่ารักที่สุดเลยค่ะ เดินทางด้วยความปลอดภัยนะคะพี่น้อง แฟนคลับแฟนเพลงก็ซื้อตั๋วกันน่ารักที่สุดเลยพี่น้อง อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วกลุ่มปิดเข้าไปสนับสนุนเด้อพี่น้อง วันที่ 30 เพราะว่าสิเป็นวันแรงงานวันที่ 1 เนาะพี่น้องจ๋า ทางเมืองไทยเฮา ขอให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ นะคะ เป็นภาพที่อบอุ่นน่ารักที่สุดเลย พระเอกซัน พระเอกนางเอก ใครจะดราม่าก็ช่างหัวมันเด้อ แม่นอีหลีพี่น้อง จักสิมาดราม่าเพิ่นหยัง จบไปแล้วก็จบกันพี่น้อง ผู้ใดก็ต้องมีหน้าที่การงาน มีครอบครัวที่ต้องดูแล สิมาปั่นกระแสว่าเพิ่นเฮ็ดหยัง บ่เข้าใจ งึดสมองคนอีหลีพี่น้องจ๋า จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้บอสแพรวบอสซันเด้อ สู้ๆ จักหยังดอก เงิดเงิดเงิด บ่เคยพ้อเคยเห็นเนาะพี่น้อง ขอให้คนซื้อกลุ่มปิดเยอะๆ นะคะ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ อบอุ่นน่ารักที่สุดเลย พระเอกนางเอก น่ารักจังเลย ผู้ใดซื้อบ่เป็นก็ทักเข้าไปเด้อ เพจซันวงศธร FC เด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ เพิ่นก็สิส่งลิงก์ให้ เฮาก็โอนเงินตามนั้น เฮาก็ส่งสลิปขึ้นไป แล้วเพิ่นก็สิส่งให้เฮาว่าร่วมเข้ากลุ่ม เฮาก็กดเข้าไปก็แค่นั้นล่ะพี่น้อง ง่ายๆ พี่น้องจ๋า อย่าลืมเด้อ โมเมนต์น่ารัก ครอบครัวอบอุ่น เพิ่นเล่นกันกับป๊าป๋า ป๊าปี น่ารักจังเลย พี่น้องจ๋า โอ้ย น่าฮักคักพี่น้องจ๋า ยายนิวก็บ่อยากเอ่ยชื่อยุ่งยากยุ่งหยังเนาะพี่น้องจ๋า จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้บอสแพรวบอสซันเด้อ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ เด้อจ้า แฟนคลับแฟนเพลงก็รอในกลุ่มแล้ว โอ้ ดีใจนำเพิ่นพี่น้องจ๋า ขอให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ตลอดไปเด้อจ้า เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทาง เฮงๆ ปังๆ รวยๆ พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแหน่เด้อจ้า อยู่ดีมีแฮง เฮงๆ ปังๆ รวยๆ สู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องจ๋า ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย